สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกๆท่านด้วยนะครับ
น้ำนี้เขาเคยลงหรือเปล่า
วันนี้เราก็จะมาล่อช่อนกันนะครับผม ออกหมายบ่าย 3ครับ
ปลานิลเยอะเลยว่ะ
มีเวลาถึง5 โมงไม่รู้ว่าจะมีตัวให้ชมกันหรือเปล่านะครับผม
ไม่ตกไม่มีฮะ
โอเคครับผม
กลัวเบ็ดมาซ้ำหมดแล้ว
ลอง test ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผม เดี๋ยวจะเอาจริงละจะได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับผม ไปกันเลยครับ
ลงไปข้างล่างดีกว่า
ไปกันต่อแล้วครับ เดี๋ยวเช็คเหยื่อกันนะครับว่ายังอยู่ทรงไหมนะครับ โอเค
นี่เหยื่อ6 กรัมนะครับตีขนาดนี้ เรียบร้อยครับไม้เดียวเลยครับผม เรียบร้อยครับไม้เดียวเลยครับผม นี่ ไอช่อนครับ โอ้โหยากไปด้วยเลย
กัดใกล้ๆเลยครับผม
ยกลอยเลยครับผมตัวนี้ มันกัดใกล้ๆครับกลัวหลุดครับ ยกลอยเลยครับ โอ้โหอุ้ย วันนี้ที่เดียวได้หลายคลิปเลยครับ โอ้เหี้ยเรียบร้อย เรียบร้อยครับ ดูครับ เรียบร้อยครับผม เต็มครับ เกะได้ไหมเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปแกะข้างบนครับ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับ ฟูเยอะมากครับ
นี่นะครับผมจะมาสอนวิธีการแกะง่ายๆนะครับผม ใส่ฟู่แบบนี้นะครับ จริงๆ เดี๋ยวจริงๆไม่ควรแกะสปูลนะครับผมแนะนำว่าอย่าแกะนะครับ ถ้าคุณแกะสปูล คุณก็มีวิธีเดียวนะครับคือต้องตัดอย่างเดียวครับ
We got history, got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what could've happened or what could've been. Finally your face, I know ain't that a sight to see. Take my time and take your clothes off one more time maybe. Acting like you don't recall it and I'm Pressing me. Didn't come to see your friends, I know you came for me. Like your dress, but you fit better in my wrinkled tee. We moved on.
โอเคครับ ย้ายหมายมาอีกที่หนึ่งนะครับผมเปลี่ยนกบยางแล้วนะครับ
ตียากนะครับเราต้องผสมตีเข้ากัน
ว่าตัวนี้มันจะมีผลงานไหมนะครับ
ให้มันล่อปลาได้ดี มาแล้วมาแล้ว เรียบร้อยครับ อุ้ยเฮียหลุด หลุดแล้ว โอ้กระโดด เรียบร้อยครับ ตัวนี้มีไซส์โลแน่นอนครับผม ตัวนี้ใหญ่มากครับ ครับดูแขนผม ใหญ่มากครับ ตัวนี้มีโลแน่นอนครับ สุดจัด